สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยสำบายดีปีใหม่พี่น้องสำบายดีปีใหม่สำบายดีปีใหม่นับหนึ่งใหม่แล้วพี่น้องนับหนึ่งใหม่อีกแล้ว ปีใหม่นี้ก็สิมาขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่อยู่กันมาจนปีใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนนั่นแหละสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีคำใส่หลายๆนั่นแหละอย่าเจ็บอย่าจน อย่าเจ็บอย่าจนอยู่ดีมีแฮงเบิร์ดสุขุสุคนสิ่งใดบ่ดีก็ขอให้ไปนำปีเก่าเบิดขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นแหละมันหั่นบ่าวไก่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้อยู่หั่นบ่าวไก่สิมาอุดหนุนเพิ่นดีก่อนจักมื้อนึงป้าเด้อพี่น้องเพิ่นได้บ่ได้สูตรคักแท้น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
สบายดีท่านผู้ชม
มาแต่งานบ่
มาแต่งานพี่น้อง
เออโอ้เสือคักกันเด้อนี่ล่ะเขาเอิ้นสูตรหยังอันนี้เฮาคือบ้านนอกเฮาบ่รู้จัก <laughs> สูตรบ่สูตรเออ
สูตร สูตรแล้วก็เสือในเป็นเสือไม้พรม
เออ
ใส่หนาหนาวนี่สีอุ่นพี่น้องไง
นั่นแหละ
มาแต่งานเนี่ยของป้าว่าแหละพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวกันเออ
นั่นแหละเนาะลมแห้งอะไรรออยู่นะ
ลมแห้งเลยมันนี่
โอ้อะไรนะ
จน อย่างกินข้าวเนาะประตูดังต้อมต้อมแล้วแหละลมแห้งเลยรอมันนี่นะ
เออ
พี่ได้พี่น้องอยู่ทางพี่น้องเนี่ยอากาศเป็นยังไงดีบ่หรือว่าหนาวกันลมแห้งกันบ่อย่างไรก็
ดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพเจ้าของด้วยพี่น้อง
ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเอ้ยปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
อ่า สบายดีปีใหม่เด้อสองพันยี่สิบเอ็ด
สบายดีปีใหม่ Happy New Year
Happy New Year ครับ
พี่น้อง
เพราะว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ด้วยอยู่ไทยก็ตามเนาะเจ้า
อยู่ไสที่ได้รับชมคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแห้งนั่นแหละ
ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเนาะ
ร่ำรวยเงินทอง
ที่สำคัญคือสุขภาพแข็งแรงแหละพี่น้องเลย
อย่าเจ็บอย่าจน
อย่า อย่าเจ็บอย่าจนแค่นั้น
สำคัญ แหละพี่น้องมาอุดหนุนอีกแหละอันอยากกินข้าว
มาหน่วยนี้เลย
<laughs> อุดหนุนห่านบ่าวไก่
เสียงไม่น่าอีกว่าทำ
จะออกมาหน้าเด้เพิ่นกำลังสิตำ
เล็กที่ปากหน่อยเหรอ
ฮะ
เล็กที่ปาก
ทางในเนี่ย
เออ
อ๋อ
จนอ่ะจนบาด
บาทแล้ว
เออ
กินยังได้เนี่ยท่ะ
ข้าวต้มแล้วได้
กินได้ข้าวต้ม
ของนี้เขาแบบแล้วก็แบบให้แปะแปะปากเสร็จเลยก็
เออ
อื่นหลดอื่นหลดลงหลด
จักมือจังเออจักเดือนจะสิสามารถกินได้เนาะกินนั้นได้ปกติ
จัก บูกันแล้วแต่เขียวเขาเจ้าอะ
เออ
แต่ห้องง่ายเนี่ยเขียวอ้ายมันหมดจากกันไม่ได้มันเชิงเต๋ออยู่แถวอ้ายมันบ่งามมันห่างเลยเขาเคยยืดเขาเขาก็ดึงเขาได้เติบอยู่
เออ ไปเดือนละเทื่อบัดนี้
เรื่องเถื่อ
ไปไสไปสวรรค์ไป
สวรรค์ ไปกับสนัดแล้ว
ขนาดไหนเห็นยัง
เขียวกันเลยเออ
แถวกันหักเก็บก่อนบ่
ไอ้กอด
กำหนดจากปี
ห้องห้องนั่นนะ สองปีกว่าดิ
ของเจ้าได้เหรอ
โอ้ยห้องง่ายบ่ฮู้กันแล้วแล้วแต่เขาเขียวเขาซ่าเขาเร็ว
เออ
หากประมาณสองสามปีอยู่เลยขั้นต่ำนะ
เสียไปอันเดือนเดือนอะไรบัดเสียไปรายเดือนได้บัด
เออเดือนละพัน แต่เดือนแรกนะเขาไปเห็นนะ หาพัน
เออ
บ้างหาพันแหละ เดือนต่อไปนะผ่อนเดือนละพัน
ผ่อนผ่อนไว้พี่น้อง
เออทุกเดือนไปทุกเดือนทุกเดือน
ดัดเขา ดัดอะไรกับมันยากตัวว่ากินข้าวบ่มันแบบมันบ่ปกตินี่แหละ
กินข้าวเลย น้ำหนักไอ้ลดลงไปครึ่งโลสามมื้อ
อ๋อ
สามมื้อลดลงครึ่งโลแต่ มื้อนี้มื้อที่หกบ่ทันละสั่ง
ได้พี่น้อง
มื้อนี้มื้อที่หก
แขวดัดแขวแบบ เพิ่นถอนอยู่หรือว่าบ่ทันถอน
บ่ไอเดือนหน้าเขาน่ะถอนนะ
เออถอนอยู่ในอยู่เนาะ
เออถอนง่ายไปแล้ว
เพื่อจะให้มัน
แล้วแต่ว่าสิถอนจักเล่มนะแล้วแต่แขวผู้ใด แล้วแต่คอสตามคอส ไอ้ห้องนี่นั่นถอนเจ็ดเล่มแหละ
ว่าเถอะ
แขวน่ะ
เจ็ดแล้ว
เออ ถอนเจ็ดเล่มถอนหลายโหนว่ะ
เจ็ดเล็บ เดี๋ยวมันสิเขาเขาเขาส่งมันพี่น้องกัน
อ่า เอฟ ซี อันบางคนน่ะเราว่ามันแชทมาอันคอมเมนต์มาเขียวเล่าทอนซิปเล็บผู้ใด
เอ่อ
บ่ อ้ายก็ ทอนซิปเล็บ มันสีบอลบด ปากก็บ่วะ
<laughs>
<laughs>
สิบเล่มพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง
นะ
สาวนางไปใส่มื้อนี้คือบ่เห็น
นั่งไปสีขาว
อืม แคทกับซาลามี มาอุดหนุนคือเก่าพี่น้องเอ้ยออกทางออกหน้าอยาก กินข้าวแล้ว อุดหนุนร้านโอ้เพิ่นเฮ็ดประตูปิดแล้วบัด ลมแรงหน่อย
กันหมานะ กันหมากันแมว
เบิ่งดูพี่ลมว่าลมนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพู้ ความแรงของลมนะ บ่าวไก่กำลังสิย่างเพิ่นกำลังเอาถ่าน กำลังสิย่างอัน ย่ามให้พี่น้อง
จ้างเพื่อให้บ่าวดาวพี่น้อย
เพราะว่า
พี่ลูกค้ามาเอา
พอเฮาย่างทีละน้อยนี่แบบว่าเฮาก็คายไปแล้วก็ย่างย่างย่างไปนำเนาะมันก็
มันก็เฮาย่างไว้มันก็แห้ง
อืม มันแห้งลมมันลมแล้วนี่นะ
กินฮ้อนๆไปกินใหม่ๆแค่นี้ บ่มีของแห้งคืนจักเทื่อได้นี่นะ
อ่า นี่แหละแบบนี้นะมันอันเฮาย่างพอคายออกไปเรื่อยๆเนาะเฮาก็
แม่
คือหั่นใหญ่เขาเจ้าไม่ย่างหลายแล้วมันแห้งนะ
อันถ้าใหญ่เขาเจ้าย่างเนี่ยนี่เขาจะเห็ดลายแนว
อืมมันแห้งเลย
มันละแห้ง
เป็นผู้ย่างเองเลยได้หมดนี่โอ้สุดยอดหลาย กำลัง
ย่างย่างพี่น้องเลย ผู้ใดอยากพี่น้องสั่งมาเลยเดี๋ยวจัดให้ เขตใกล้เคียงส่งฟรี
ส่งฟรีพี่น้อง
อยู่ใกล้อันอยู่ใกล้ก็ส่งฟรีคะแนนเป็นผู้สาวเด้
พอกินเด้อพี่น้องเอ้ย พอกินเด้อนี่เด้อ
อืม
เพิ่นเฮ็ดไม้ใหญ่พอกินเด้อพอซื้อ ท่านผู้สาวก็แห่งกับข้าวว่าซั่น
ท่านผู้สาวนี่ฟ้าเอาส่งเลย
<laughs> แล้วพี่น้องเอ้ยบ้านเฮากะ บรรยากาศลมนั่นนี่ขี้ฝุ่นแตกกุ้มโลดบ้านเฮานะนี่แหละคือบ้านเฮาพี่น้อง ถ้าบ่มีขี้
ย่ามนี่ ย่ามนี่ขั้นโบขั้นโบซื้อกินจะกินยัง
โอ้ยหายากแล้ว
แต่ก็ต้องกินแบบประหยัดพี่น้อง
ประหยัดเอา กินทีละหมื่นเอาดอกบ่กินหลาย
เออ ฮะ ประหยัดเอากินเป็นหมื่นเลยบ่
โอ้ย ประหยัดได้พี่น้องก็กินเป็นหมื่นเลย มันบอกประหยัดแต่เป็นแสน
คนลาวนี่เป็นคนเป็นคนที่รวยพี่น้อง
มีแต่คนรวยพี่น้องเอ้ย
เพื่อที่รวยคนลาวนี่
ระดับทำเฮานี่ยังได้ใช้เงินเป็นหมื่น ระดับกว่าเฮาน่ะเป็นล้านก็จะใส่ดอกโอ้โหโหดเกิน แต่กุลเงินกีบพี่น้องเอ้ยแต่กุลเงินกีบมันก็สิประมาณนี้แหละ เริ่มนับหนึ่งแล้วเนาะ ปีนี้เฮา
อืม
ปีเริ่มนับหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
มาอีกแล้วพี่น้อง
นับหนึ่งใหม่
กูได้มีขู่หาขู่เด้อพี่น้องเด้อปีใหม่เด้อ หาเผื่อไก่น้ำสะดอก <laughs> คนเราเกิดมาต้องอ่าพี่น้องต้องหาคู่
ต้องมีคู่เนาะ
ต้องมีคู่
คือกับรองเท้าเพิ่นว่า
เพิ่นสร้างมานั่นแล้ว ผู้ใดบ่มีคู่ถือว่าแปลกละ
ผู้ใดบ่มีคู่แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ปั้นคู่มาให้
อ่า บัวที่หัวปั้นไอ้ไก่เนาะเทวดากันนะ
<laughs> ปั้นอยู่มาจากแหลกเพิ่นยังบ่ทันส่งเพิ่นยังบ่ทันส่งมาให้แน่ใจว่าคนนี้แม่นบ่คันว่านะ
มันมาท้อพี่น้องเอ้ยบอกไก่หักเดียวใจเดียวเลย
นี่เพิ่นก็ตำให้เราเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เรียบร้อยแล้วเอาก็สิมื้อกินข้าวอยู่หน้าโอ้พี่น้องใบ สองพัน บ่ได้เอาแม่
ขอบใจหลายๆเอาดาวที่มาอุดหนุน
อ่าขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเมื่อเราได้
มาไหม
ใจหลายๆเด้อ
บาทนี่ นาเบิ่งครบอยู่บ่
โอ้โห
เออ
มืด
โอเคเมื่อก่อนบาทนี่
เมื่อหน้าหรือเมื่อบ้าน
เมื่อหน้าเมื่อหน้าเดี๋ยวสิมาอุดหนุนใหม่โอกาสหน้า
ขอบใจนะขอบใจ
เออ มาฮอดหน้าเลยพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เรากำลัง คู่เฮ็ดซี
จะแซ่บหรือบ่แซ่บบ่ได้เจียวใส่แต่นอกก็ไปนัว
สิ้นหมูพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเฮ็ดหลอดตากหลอดตากแห้งไว้กิน
บ่ได้ใส่กระเทียมจ้ะ
แต่เฮาบ่ทันกินข้าวเช้าเลยพี่น้องเอ้ยเราก็ได้แนวกินมาส้มตำ กับจาว
เอาหน้าที่ใส่โม่กินนี้เถอะ
งบหนึ่งหมื่นบาท งบ หนึ่งหมื่น กีบ <laughs> หนึ่งหมื่น บาทว่าซั่นสิโหดแท้
ปรุงปรุงด้วยหมอนจะคั่ว
ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแบบนี้แหละลมบึ้มๆลมพัดตึง พี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยกินคลิปกินข้าวต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบใจเบิดทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชมพี่น้อง มาแวะร้านบ่าวไก่ไปซื้อแนวกิน มากินอยู่เถียงนา กับเฒ่าแม่ แล้วก็อันนั้นก็ ผู้ประเทศห้องน้ำเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่พี่น้องอยู่พูด กำลังทำห้องน้ำห้องน้ำมันก็ได้ คืบหน้าไปได้ตั้งบานประตูแล้ว โอเคไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ